ตื่นมา ตื่นมาเช้าก็ไปเก็บดอกไอ้เนี่ย อัญชัน ต้มน้ำอัญชันกินตามวิถีบ้านๆนะ เก็บโน่นเก็บนี่สารพัด เก็บใบกะเพราเยอะมาก ถ้าซื้อคงหลายบาทอยู่ละ เก็บจากต้นสดๆ ว่าจะผัดกะเพรากินสักหน่อย นี่คือวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ง่ายๆ ต้องขยัน ต้องหาทำกินเอง ขยันเราไม่มีหรอก แต่ต้องทำกินเอง มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรามาก นี่คือกากของดอกอัญชัน ใบเตยหอม แล้วก็ตะไคร้ ซึ่งเราต้มเป็นน้ำสามสหายแล้วออกมาสีม่วง หอมตะไคร้ หอมใบเตย เราจะต้องบีบมะนาวใส่เล็กน้อย เดี๋ยวเราจะเข้าตู้เย็นไว้กิน นี่คือน้ำดอกอัญชัน สีสวยมากเลย เดี๋ยวเราตักใส่ขวดเข้าตู้เย็นไว้ กินในวันต่อๆไปที่กระหายน้ำจะมี มีตะไคร้ ใบเตย ดอกอัญชัน จะต้องบีบมะนาวใส่ตอนจะกิน